สวัสดีครับ จากช่อง free เกษตรเกษตรแบบบ้านๆนะครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 16:19 น.ก็ รอบ 2ครับ วัสดุมาส่งแล้วครับ กล่องโฟมใส่กุ้งก้ามกรามนะครับ ที่ จาก ฟาร์ม33ฟาร์ม ส่งมาชดเชยที่กุ้งมันตายนะครับ รอบแรกมัน2 วันก็เลยตาย แต่วันนี้เขาส่งเมื่อวานนะครับ วันอังคารครับ ถึงวันพุธ ช่วงประมาณ4 โมงครับ4 โมงทีนี้แต่มันก็ตายเยอะครับ ตัวที่ตายเยอะ นี่เรามาดูตัวที่มันรอด ไม่รู้จะเห็นไหมครับนี่ครับ ตัวเล็กๆ เปอร์เซ็นต์รอดไม่รู้ จะเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาดูอีกทีว่า จะรอด เยอะขนาดไหน ตัวรอด ตัวเล็กๆนะครับ เท่า นี่ตัวที่ กำลัง ลอยอยู่ก็มีครับนี่ครับ นี่ ขยับเห็นไหมครับ มันขยับตัวอยู่ครับ เพราะว่าเราก็เปิดน้ำระบบน้ำเปิดออกรอไว้ 2-3 วันแล้ว ฝั่งนี้ จะยังไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามัน เริ่ม มืดแล้วครับ เดี๋ยวส่องไฟ เพราะยัง รอให้มันปรับสภาพอยู่นี่ครับ ตัวนี้นอนอยู่นี่ก็คือตายครับ ตัวที่ตายก็มี ตัวที่รอดก็มี แต่ตายเยอะครับ เพราะว่าระยะทางมัน ไกลครับ นี่ครับ เดี๋ยวแสงออกนิดนึง นี่ครับ ตัวที่รอดก็ลอย ว่ายอยู่ตัว ส่วนตัวนี้นี่ครับ ตัวที่ตายก็นอน ตายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมา เอาตัวที่ตายขึ้น แล้วก็ดูว่าตัวที่รอด จะเยอะเหลือเยอะแค่ไหนนะครับ ว่าชุดเล็กนะครับ ชุดนี้ชุด 1,000 ตัวครับ แต่โอกาสรอดนี้ ไม่ถึง100 หรือ200ก็ ถือว่าโอเค จาก ระยะทางนะครับ ระยะทาง มาถึงก็1 วัน ระยะทางมันไกลนะครับ ก็เลย มาเผื่อจะมาถึงบ่อมาปรับสภาพ ก็เกือบไม่ทัน เดี๋ยวเรามาดูตัวที่รอดพรุ่งนี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ